สวัสดีทุกคน เคยสงสัยไหมว่าเราทำให้น้ำสะอาด หรือแยกเกลือออกจากน้ำทะเลได้อย่างไร วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราทำให้สารบริสุทธิ์ได้ยังไง กรองกาแฟ คุณก็เคยเห็นการกรองแล้ว การกรองช่วยแยกของแข็งออกจากของเหลว อย่างการแยกสิ่งสกปรกออกจากน้ำ ต่อไปคือการระเหย ถ้าเราต้มน้ำเกลือ น้ำจะกลายเป็นไอ เหลือแต่เกลือไว้ นี่คือวิธีที่เราได้เกลือมาปรุงอาหาร อยากได้น้ำที่บริสุทธิ์ขึ้นอีกไหม ใช้การกลั่นเลย เราทำให้น้ำเดือดเปลี่ยนเป็นไอ แล้วทำให้เย็นกลับเป็นของเหลว ได้น้ำบริสุทธิ์แบบง่ายๆ เคยสงสัยไหมว่าหมึกสีดำมีหลายสี โครมาโทกราฟีช่วยแยกสีต่างๆ ในส่วนผสมได้ ดูสิ หมึกสีดำกำลังแยกออกเป็นสีสันสวยงาม สรุปแล้ว เราสามารถทำให้สารบริสุทธิ์ได้ด้วยการกรอง การระเหย การกลั่น และโครมาโทกราฟี ลองทำดูที่บ้านหรือในห้องทดลองก็ได้นะ วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา อย่าลืมกดไลค์และติด